สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ที่มีให้กับอาจารย์นะคะก็ขออวยพรนะคะให้ทุกท่านที่ เป็นกำลังใจกด Subscribe กดติดตามขอให้ท่านประสบความสำเร็จมีความสุข สุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนานะคะวันนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักนะคะสำหรับคนที่อาจจะบอกว่ามีคู่แล้วหรือสถานะที่ไม่ชัดเจนอยู่ก็ได้ที่มีปัญหาอยู่ก็ได้นะคะว่าเหตุการณ์ชีวิตความรักของชาวมังกรจะเป็นยังไงและคนที่ท่าน มีความสัมพันธ์ด้วยหรือคุยอยู่นะเขาคิดยังไง และจะมีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองนะคะจะคุมเนื้อหาแค่วันที่ 16 ตุลาคมถึง 31 ตุลาคม 2563 นะคะก็ไม่ใช่เหตุการณ์ระยะยาวนะคะค่ะเรามาดูความสัมพันธ์เลยนะคะ ไพ่ชาวมังกรนะคะได้ไพ่ Chariot The Emperor 8ถ้วย10เหรียญ9ถ้วยแล้วก็อัศวินดาบนะคะไพ่อย่างนี้บ่งบอกถึง ชาวมังกรมีความรู้สึกเข้มแข็งขึ้นมาแล้วนะคะมีความรู้สึกอยากตัดสินใจที่เด็ดขาด Emperor อยากเรียกความเชื่อมั่น นะความศรัทธาในตัวเองความเขาเรียกว่า รักตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะมีความรู้สึกเสียใจในการกระทำของคนรักนะคะ8ถ้วย ที่เขาเดินหันหลังจากไปที่เขาไม่ได้มองถึง ในอดีตที่ผ่านมาคุณกับเขาเคยรักกันมากมาย10เหรียญ9ถ้วยนะคะคุณทุ่มเทคุณทำทุกอย่างเพื่อเขาหรือเขาเองก็เคยรักเคยปรารถนาในตัวคุณหรือ มีเป้าหมายในชีวิตร่วมกันอยู่แล้วแต่แล้วตอนนี้เหตุการณ์มันเปลี่ยนไปนะคะเขาได้แปรเปลี่ยนไปเขา มี เขาเรียกว่าการกระทำที่มันไม่เหมือนเดิมอะเหมือน ชาวมังกรจะจับอาการของคนรักได้นะคะว่ามีการเปลี่ยนไปนะคะจนทำให้ชาวมังกรเนี่ยนะคะ จะมีความรู้สึกว่าตัวเองทนต่อไปไม่ได้ นะคะตัวเองจะต้องเป็นฝ่ายที่จะ เดินออกมาเองก็ได้อะไรประมาณนี้คือ move on นั่นแหละค่ะไพ่8ถ้วยกับอัศวินดาบเป็นการตัดสินใจ ที่มองว่า ไม่ได้เชิงว่าอารมณ์แบบหุนหันพลันแล่นอย่างเดียวนะคะอาจารย์มองเป็นการตัดสินใจที่อาจจะบอกว่าเด็ดขาดก็ได้ว่าตัวเองต้องการความเด็ดขาด เราทำดีแล้วในเมื่อไม่เห็นความดีก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมจะทำเพื่ออะไรอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นสำหรับ ชาวมังกรนะคะแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะต้องมาดูไพ่สรุปอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือความคิดและคิดว่าตัวเองจะเป็นอย่างนี้จะทำอย่างนี้เราไปดูฝั่งเขาบ้างนะคะ ส่วนฝั่งเขามีไพ่3ถ้วยแน่นอนละ3ถ้วยขึ้นนี่ก็เป็นเรื่องของมือที่3เข้ามาแหละ นะคะเป็นไพ่7ถ้วยเป็นรูปเด็กๆขึ้นมาจะเป็นคนที่อายุน้อยเข้ามาพัวพันเขาอยู่นะคะ The Sun ด้วยนะคะเป็นสิ่งใหม่ๆที่เข้ามานะคะทำให้เขามีความรู้สึกแบบ หลงไหลได้ปลื้มกับสิ่งใหม่ๆอยู่เหมือนกันนะคะแต่เหมือนเขาก็ยัง ห่วงใยคุณอยู่นะคะไพ่สตาร์ชุดนี้ไม่ได้แปลว่าการเทนะแปลว่ามีความรู้สึกคุณก็ยังมีค่านะมีดอกบัวที่ลอยอยู่ในน้ำเนี่ยคือเขามองว่าคุณยังเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเขาอยู่เหมือนกันแต่ด้วยที่ตัวเขาเองนั่นแหละที่ อาจจะเผลอไผลกับสิ่งเร้าที่เข้ามา ยั่วยวนนะคะไพ่อย่างเงี้ยการยั่วยวนเนี่ยนะคะทำให้เขาแบบเหมือนหลงไปชั่วขณะนะคะตอนนี้มีการหลงนะคะไพ่ Lover การหลงกับสิ่งใหม่ๆอยู่นะคะ แต่ก็ยังไม่แปลว่าตัดสินใจซะทีเดียวว่าเลือกสิ่งใหม่ไปเลยแล้วเทคุณเลยยังไม่ได้ถึงขนาดนั้น นะคะนั่นก็คือคนยังไม่มีความ เขาเรียกว่า มั่นคงในทางจิตใจพอนะคะนั่นก็คือคนรักของมังกรเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะทีนี้เราก็ต้องมาดูไพ่ความสัมพันธ์ต่อนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ย คุณกับเขาจะเป็นยังไงกันต่อนะคะจะจบหรือจะไปต่อกัน หรือจะยังยืดเยื้ออยู่แบบนี้นะคะ ไพ่อัศวินเหรียญขึ้นมานะคะแล้วก็ ราชาถ้วย Empress The Hermit อาจารย์ขอเคลียร์อีกใบหนึ่งนะคะถ้าเคลียร์ไม่ได้ไพ่นี้จะมีผลสูงเลยนะคะ โอเคค่ะ <laughs> ก็ยังเป็น Lover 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 นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองเป็นการ จบ ชั่วคราวอะนะคะก็คือแปลอย่างนี้แล้วกันเรื่องยังยืดเยื้อนะ ปักนี้อาจารย์มองว่ายังไม่จบจริงนะคะไพ่อัศวินเหรียญน่าจะแปลว่าการนิ่งๆการไพ่ธาตุดินการนิ่งๆการที่ พยายามที่จะ เรียกความเชื่อมั่นทั้งตัวเราและตัวเขาเนี่ยแหละเรียกความเชื่อมั่นของตัวเองหรือ เรียกศรัทธาอะไรบางอย่างกลับมานะคะไพ่ราชาถ้วยเอ็มเพรสการกลับมามอง ในกันและกันว่ายังรักกันอยู่ไหมยัง มีค่าในใจอยู่ไหมอะไรประมาณนี้แต่แล้วก็ยังมีค่าแหละ ทั้งคุณและเขาก็ดูว่าเหมาะสมกันดีนะคะที่จริงแล้วเนาะไพ่เอ็มเพรสกับคิงถ้วยเนี่ยนะคะแต่ด้วยปัจจัยสิ่งเร้านั่นแหละค่ะ ที่มาเป็นประเด็นนะคะเพราะฉะนั้น The Hermit กับไพ่เดทอาจจะแปลว่า นิ่งชั่วคราวหรือนิ่งๆกับคุณไปสักพักเพื่อการไปค้นหาตัวเองให้มากกว่านี้ The Hermit คือการค้นหาการศึกษา การที่ยังอยากจะแสวงหาอะไรใหม่ๆอยู่ เพราะนั้นก็อาจจะมองว่าลดระดับความสัมพันธ์ลงก่อนนะ แต่ยังไม่ได้แปลว่าเลิก นี่ไงคะไพ่จะออกแบบนี้เลย ไพ่ Death ถ้ายังไม่มีไพ่ขยายที่เป็น10ดาบหรือ Tower เนี่ย ก็ยังแปลว่าไม่ขาดนะคะ เพราะไพ่หลังไพ่เป็น Lover อยู่ เพราะนั้นไพ่ Lover มันก็ยังสื่อในนัยยะของการกลับมาได้นะคะไพ่ Lover จะเป็นความรักที่ ต่างจาก Devil นะที่จริงแล้ว Devil เนี่ยจะเป็นรักที่ค่อนข้างจะอันตราย ถ้าไม่ได้ก็ไม่ยอมจะต้องได้ หรือการ คิดร้ายกับคนอื่นก็ได้ ถ้าไม่สมหวังแต่ Lover นี่จะเป็นความรักในแง่ของการทนุถนอมอยู่การที่ยังมี สิ่งดีๆนะคะ เห็นไพ่นางฟ้านะคะ จริงๆแล้วยังรักยังห่วงยังให้โอกาส ตัวเองหรือคนรักอยู่อะนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เลยมองว่าขอให้การเวลามันคลี่คลายเองดีไหมคะ คุณกับเขายังมีโอกาสที่จะมาเริ่มต้นหรือมาศึกษากันใหม่ก็ได้ นะคะ ขอให้เขาไป ค้นคว้าอะไรของเขาไปก่อนเถอะ ให้เขาไป เรียนรู้ใจตัวเขาเองให้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ปล่อยเขาไปสักพัก นะคะ อาจารย์จะแปลประมาณนี้นะอ่ะ เรามาดูไพ่คำแนะนำ นะคะ ไพ่คำแนะนำจากไพ่ Romance Angel ให้กับชาวมังกรว่ายังไง ไพ่ codependency นะคะ แล้วก็ engagement ก็เป็นไพ่คำแนะนำที่ดีนะ ไพ่จะบอกว่าต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้ ต้องอยู่กับตัวเอง ต้องรักตัวเองนั่นแหละค่ะ นะคะ อย่าไปเศร้าซึม อย่าไปคิดมาก ต้องคิดว่าตัวเองมีค่าเสมอ ดีเสมอ และยังจะต้องอยู่กับปัจจุบันและทำอนาคตให้มันดีมากกว่านะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ แล้ว engagement เมื่อเรารู้ค่าของตัวเอง แล้วทำไมคนนั้นจะไม่เห็นค่าเรานะคะ Your love life is ascending to a higher level of commitment นะคะ ก็อาจจะมีโอกาสที่จะยกระดับ ความสัมพันธ์ต่อไปในอนาคตเป็นมั่นหมายแต่งงานก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ความรัก อันที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มันอาจจะบ่งบอกถึง สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นได้นะคะ ขอให้รอคอยนิดหนึ่งนะคะสำหรับชาวมังกรนะคะ โอเคค่ะ อาจารย์ขอจบคำพยากรณ์ไว้แค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถูกใจอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ